คือหลังหลังจากที่เราไปไปคุยกับอาจารย์นะนะครับ แล้วเราก็มานั่งหาข้อมูลกันว่า เอ๊ะ หอยเชอรี่เนี่ยสีทองเนี่ยมันมีความแตกต่างอะไรบ้างนะครับ เราก็เลยเริ่มจากการศึกษาโดยการเอาไปเข้าแลบว่าในเนี้ยในตัวเนื้อเนี่ยเขาประกอบไปด้วยอะไร ปรากฏว่าเราไปเจอโปรตีนที่มีปริมาณโปรตีนสูงกว่าเนื้อไก่
ถ้าเทียบกับในในสัดส่วนที่เท่ากัน
ในปริมาณที่เท่ากัน นะครับ ปริมาณที่มากกว่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับ แล้วเราสามารถที่จะสร้างมูลค่าได้ทั้งกระบวนการตั้งแต่เนื้อไปจนถึงเปลือก
อืม
นะครับ
ครับ
ส่วนอาหารเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้ออาหารเม็ดหรืออะไรที่ต้องใช้เงินไปซื้อมา เราสามารถเริ่มจากตัววัชพืชวัชพืชที่ทางคนไม่ต้องการอย่างพวกผักตบชวาหรืออะไรเงี้ย เราสามารถเอามาเป็นอาหารให้กับสัตว์ได้
อา
ก็เนื่องจากว่าเราเลี้ยงปลาในบ่อดินเนาะ มันต้องใช้พื้นที่ในปริมาณมากนะครับพื้นที่ใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้พลังงานในการใช้พลังงานหรือ หรือใช้ทรัพยากรค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นในการเลี้ยงปลาในระบบความหนาแน่นสูงเนี่ยก็คือจะแบ่งปลาเป็นระยะระยะระยะ แต่ละระยะเนี่ยก็จะมีความหนาแน่นให้เต็มกำลังการผลิตหรือเต็ม capacity ของบ่อนะครับ อย่างเช่นในที่นี้เราจะเลี้ยงปลาอยู่สามระยะนะครับ ระยะแรกก็คือ ศูนย์จุดสาม จนถึง สามสิบ กรัมนะครับ เราก็ลงประมาณ หนึ่งแสน ตัวต่อไร่นะครับ หลังจากนั้นก็เลี้ยง สามสิบ จนถึง สามร้อย นะครับ อันนี้ก็ลงประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ตัวต่อไร่นะครับ หลังจากนั้นก็จะย้าย สามร้อย กรัมขึ้นไปอยู่ในกระชังนะครับ เพื่อจะทำให้มันมีคุณภาพนะคุณภาพซากให้เท่าเทียมกับปลาแม่น้ำหรือปลาในกระชังในกระชังในเขื่อนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ตรงนี้ก็จะผลิตถึง สิบ ตันต่อไร่
ก็คือเหมือนถ้าเราดูดเหมือนดูดของเสียตะกอนลีนกลางบ่อนะครับเราก็จะมีบ่อเก็บตะกอนนะครับบ่อเก็บตะกอนแล้วก็บ่อตกตะกอนน้ำก่อนที่จะปล่อยออกสู่ภายนอกแล้วก็เหมือนน้ำที่ หลังจากจับกุ้งนะครับ เราก็ต้อง มีการวัดค่าน้ำให้ได้คุณภาพน้ำตามที่ประมงหรือว่า ทางทางด้านประมงหรือว่าทางด้านบริษัทเขากำหนดถึงที่จะปล่อยออกได้สู่ภายนอก
หมายถึงว่าคุณภาพน้ำที่เราจะปล่อยออกจากฟาร์มเนี่ยที่เราใช้เลี้ยงกุ้งเนี่ยเราก็ต้องมีการแบบว่าบำบัด
ใช่
ตามกับตามในเรื่องของตัวให้มีค่าตามหลักเกณฑ์ของอ่าของทางทชหรือว่าทางสิ่งแวดล้อมเขากำหนดเอาไว้ถึงจะปล่อยออกได้ตรงนี้คือจะเป็นในเรื่องของตัวการไม่การรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับผมการจัดการในเรื่องของตัวการการเลี้ยงภายในฟาร์มให้ดีไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชนรอบข้าง
ใช่ครับ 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 ครับ ใช่ ครับ
อันนี้คือหลักสำคัญของ เอ ซี
ใช่ครับ
ซึ่งผมก็ว่าหลายๆฟาร์มก็ทำอยู่แล้วนะ
ครับ
คิดว่าน่าจะผ่านกันไม่ยากเลย